อย่างที่ทุกท่านรู้กันว่าปัจจุบันนี้บ้านเรากำลังต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาราวีและผ่านเอาชีวิตและความมั่นคงของทั้งคนไทยและพี่น้องร่วมโลกไปจนแทบสูญสิ้น โรคระบาดที่พรากเอาลมหายใจของญาติพี่น้องและคนที่รักให้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ การต่อกรที่มนุษย์คิดค้นทั้งยาต้านยารักษานั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาค่อนข้างช้า กว่าที่จะมีการระดมฝังเข็มฉีดวัคซีนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันนั้นก็เกือบจะไม่ทันท่วงที มีหลายคนที่ต้องเป็นเหยื่อสังเวยทั้งชีวิตและหมดทรัพย์สินเนื่องจากงานที่เคยทำนั้นหดหาย โรงงานน้อยใหญ่ปิดตัวลง สถานที่ท่องเที่ยวงดให้บริการเศรษฐกิจก็ถอยหลังลงคลองชนิดจะคิดถึงการลืมตาอ้าปากนั้นคงเป็นไปได้ยาก แต่ก็ใช่ว่าส่วนภาครัฐจะไม่ช่วยเหลือพวกเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเช่นกันถึงแม้จะช้าไปเสียหน่อยก็ตามที แต่ก็ถือว่า ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะครับว่าไหม เนื่องจากผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มจำนวนขึ้นจนชนเพดานที่โรงพยาบาลน้อยใหญ่สามารถรับได้หลายภาคส่วนจึงร่วมมือกันให้มีการจัดตั้งสถานที่กักตัวรักษาเยียวยาผู้ป่วยติดเชื้อหรือที่เรียกกันว่า โรงพยาบาลสนาม และไอ้โรงพยาบาลสนามที่ว่านี่แหละครับที่เป็นต้นตอของทั้งเรื่องร้ายและดีให้เราเหล่าท่านได้ยินได้ฟังกันไม่ขาดหู ด้วยว่าสถานที่ซึ่งถูกเลือกให้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามนั้น ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่โอโถงแต่ก็เป็นสถานที่ที่ไม่น่าอาศัยหลับนอนพักพิงสักเท่าไหร่ บ้างก็เป็นวัด โรงเรียนหรือสถานที่ราชการที่ถูกทิ้งร้างไร้คนดูแล แต่นั่นก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดเรื่องราวลี้ลับชวนขยับแขนขา ประมาณว่าเจอแล้วเป็นทงวิ่งลืมโควิดกันเป็นแน่แท้ เพราะสถานที่ซึ่งถูกปล่อยให้ร้างเป็นเวลานาน เมื่อคนไม่อยู่พี่น้องพ้องผีกุ๊กกุ๊กโกจึงมาอยู่แทน และเขาเหล่านั้นก็ยึดเอาที่นั่นเป็นบ้าน เราเหล่าผู้ป่วยเข้าไปอยู่ทีหลังจึงเปรียบเสมือนการเป็นแขกที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารับเชิญหรือไม่ วันดีคืนดีเขาจึงแวะมาทักทายดูแลความเรียบร้อยจนเราเราต้องโต๊ะกระใจกันพอหอมปากหอมคอ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากอารามในดวงใจเขตอภัยทานโฮสเตย์ของตัวกับผม ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับ ทางผู้นำชุมชนก็ต้องมาขอแรงทั้งพระและโยมในวัดยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบ้างในกรณี และส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวปลาอาหารที่เหลือจากการบิณฑบาตหลวงพี่หน่องก็จะเอาไปแจกจ่ายแบ่งปันให้กับผู้ที่ถูกกักตัว ขาดเหลือสิ่งใดก็เอาของในวัดนั่นแหละครับเติมเข้าไปให้ครบจำนวนให้มันพอแก่ความต้องการของเขาเหล่านั้น เมื่อผมทราบข่าวว่า ตอนนี้ทั้งทางวัดและชุมชนกำลังขาดแคลนบุคลากรและอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวก แม้กำลังทรัพย์ที่มีของผมจะเพียงพอสำหรับบริจาคช่วยเพียงน้อยนิดแต่กำลังแรงนั้นมีเหลือเฟือเอาไปใช้ได้ตามสะดวก คิดแบบนี้จะอาสาเป็นคนวิ่งข้าววิ่งน้ำเอาไปส่งให้โรงพยาบาลสนามแห่งนั้นวันเว้นวัน คือวันไหนพอมีเวลาว่างมากหน่อยก็จะไป เพราะตอนนี้ชีวิตของผมได้กลายเป็นมนุษย์ค้างคาวอย่างเต็มรูปแบบ ทำงานกลางคืนนอนกลางวันกันแล้วล่ะครับ พี่นิ่ม พรุ่งนี้ไปสถานกักกันไหม ไอ้เต้พูดกรอกหูผ่านปลายสายในยามห้าทุ่มครึ่ง สนามกักกันกักกันอะไรวะ ผมถามเกิดสับสนสงสัยในคำพูดชวนปวดกระบาลของมัน เอ้าก็โรงพยาบาลสนามไงพี่ โรงพยาบาลสนามมึงก็บอกว่าโรงพยาบาลสนามดิจะมากักกงกักกันอะไรล่ะ แหมผมก็เรียกให้มันดูเป็นหนังฮอลลีวูดไงเท่ดีแล้วตกลงจะไปไหม ไอ้เต้พูดติดตลกเสียงขบขัน เออไปทำไมอ่ะ โอเค ถ้าไปผมจะได้ไปด้วย พอดีมีน้ำที่ผมกับรุ่นพี่ที่ร้านช่วยกันซื้อประมาณสิบกว่าแพ็คว่าจะเอาไปให้คนที่นั่นนั่นแหละ ไอ้เต้บอก อ๋อโอเคงั้นพรุ่งนี้มารับกูด้วย ผมบอกแล้วต่างคนก็ต่างวางสายไป จากนั้นผมก็ก้มหน้าก้มตาเขียนงานจนกระทั่งฟ้าสางสว่างคาตา สักเก้าโมงเช้าไอ้เต้ก็ขับรถมาจอดที่หน้าหอพักดังเคย แล้วก็ไม่ใช่รถใครที่ไหนครับไอ้กบอีกแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าไอ้สองพระหนอนนี่แท็กทีมร่วมมือกับผมเมื่อไหร่อำนาจเร้นลับมักมาเกิดขึ้นให้ได้หายใจหายคว่ำตลอด อ้าวแหม ตัวติดกันเป็นแฝดนรกเลยนะมึงสองคนเดี๋ยวนี้นะ ผมเอ่ยปากแซวหลังจากรับว่าจากสองคนแล้ว แซวซะแรงเลยนะลุงง่วงไปไปขึ้นรถอย่ามัวชักช้าแก่แล้วก็งุ่นง่านเลยนะพี่เนี่ย ไอ้กบตอบกลับด้วยคำพูดทำร้ายจิตใจคนชราเช่นผมจนน้ำตาตกใน เราขับรถกันเพียงสิบกว่านาทีก็ไปถึงวัด จัดแจงยกข้าวของที่ทางวัดเตรียมไว้ขึ้นรถและตรงไปยังโรงพยาบาลสนามซึ่งลุงพารับหน้าที่เป็นคนเฝ้าอยู่ในขณะนี้ แล้วเป็นไงบ้างล่ะชีวิตช่วงนี้ ผมถามไอ้เต้ขณะนั่งอยู่ในรถ พอได้ยินคำถามผมสังเกตเห็นสีหน้าของมันสลดลงทันที ก็เรื่อยๆครับ มันตอบสั้นๆ ผมเดาเอาจากอาการก็คิดไปว่าชีวิตรักวัยรุ่นของมันคงถึงกาลอวสานแล้วจึงสรรหาคำพูดมาปลอบใจให้หายเศร้าหมอง ผมแยกทางกันแล้วพี่เมื่อเช้านี้เอง ไอ้เต้บอกสีหน้าเศร้าลงกว่าเดิม ผมได้ยินแบบนั้นก็สะเทือนในหัวอกคิดเสียว่าชีวิตมันก็แค่นี้เอง รักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปเมื่อถึงทางตัน กำลังที่จะเอามือลูบหัวมันเพื่อปลอบใจไอ้เต้ก็พูดขึ้นอีก ผมมาช่วยโรงพยาบาลสนามที่นี่ ส่วนแฟนเขาไปช่วยงานอีกที่หนึ่ง เราแยกกันไปช่วยนะครับ ไอ้เต้บอก นั่นเองจึงเปลี่ยนให้ผมกลายเป็นฆาตกรโหดในบันดล กำมือแน่นแล้วแจกมะเงกลงกระบาลมันทันทีไอ้เต้ร้องลั่นนั่งเอามือลูบหัวปล่อยๆกวนตีนนักโดนซะบ้าง ผมบอกพลางพ่นลมหายใจออกทางจมูกอย่างหัวเสีย เมื่อมาถึง ผมโทรหาลุงพาเพราะไม่เห็นแกอยู่หน้าป้อมแล้วก็ได้ความว่าแกออกไปทำธุระด้านนอกสักสิบนาทีคงจะกลับให้รอหน่อย ผมก็เออออละครับเพราะไม่ได้รีบร้อนอะไร ในระหว่างที่เราสามคนนั่งเล่นรอลุงพาอยู่นั้น จู่ๆชายคนหนึ่งก็เดินออกมาจากด้านในพอเห็นพวกผมก็ตรงหรี่เข้ามาหาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม มาทำไมกันเรือ ชายคนนั้นถาม อ๋อพวกผมเอาของมาให้นะครับ ผมตอบ ชายคนนั้นทำหน้าฉงนเล็กน้อยแต่ครู่เดียวก็พยักหน้าก่อนจะเปิดประตูรั้วแล้วหันหลังเดินกลับไป สักพักเขาก็หันมาตะโกนบอกว่าให้นำของทั้งหมดตามเขาเข้าไปด้านในได้เลย พวกเรามองหน้ากันแบบงงๆ เราถ้าจะไม่ผิดลุงพาบอกว่า เจ้าหน้าที่กะนี้มีเพียงแกคนเดียว และผู้ป่วยด้านในก็มีแต่ผู้หญิงและเด็กแล้วลุงคนนี้เป็นใครกันหนอ หรือลุงพาจะฝากให้คนอื่นอยู่แทนตอนแกไม่อยู่ ถ้าเป็นเช่นนั้นเหตุใดแกจึงไม่บอกผมตอนเราคุยกันเมื่อครู่กันเรา ทางนี้เลยทางนี้เลยเอาวางไว้ตรงนี้นะจะได้เป็นระเบียบ ชายคนนั้นบอกพลางผายมือไปยังมุมหนึ่งซึ่งมีน้ำเปล่าวางอยู่สี่ห้าแผง ผมสังเกตว่าตอนที่เรายกของลงผู้ป่วยด้านในมองมาทางเราแปลกๆอีกทั้งจำนวนผู้ป่วยก็มีมากมายเกือบยี่สิบคน แถมยังมีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่คนแก่ โอ้ยเยอะครับ เยอะจนผมกังวลว่าน้ำแค่นี้จะพอหรือดีไม่ดีวันเดียวก็คงจะหมดเกลี้ยงเห็นทีจะต้องกลับไปขนเอาน้ำที่วัดมาเพิ่มอย่างไม่ต้องสงสัย ว่าแต่ลุงชื่ออะไรเหรอครับ ผมถามหลังจากลำเลียงน้ำแพ็คสุดท้ายลงไปวางไว้ให้เข้าที่เข้าทาง ลุงชื่อล้อม มาอยู่เป็นเพื่อนลูกสาวนะเป็นห่วงมัน จากที่ถามความเป็นมาคร่าวๆลุงล้อมมาเยี่ยมและอยู่กับลูกสาวได้สิบกว่าวันแล้ว เนื่องจากลูกสาวคนเดียวของแกพักรักษาตัวอยู่ที่นี่และตอนนี้ญาติพี่น้องก็ไม่มีเหลือ ความจริงแล้วครอบครัวของแกเหลือกันเพียงสองคนพ่อลูกเท่านั้น เมื่อรู้ว่าลูกสาวกักตัวอยู่ที่นี่แกจึงตรงมาจากสงขลาเพื่อมาให้กำลังใจ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแกจึงจะกลับเพราะทำสวนมะพร้าวอยู่ที่นั่น ลำบากกันใหญ่เลยล่ะไอ้หนุ่มเอ๋ย นี่ก็กว่าเขาจะให้เข้ามาได้ต้องอ้อนวอนกันน่าดูเลยละ อ้อนวอนใครเหรอครับลุงพาเหรอถ้าบอกเขาดีๆก็น่าจะเยี่ยมได้ละมั้งครับ แต่ที่เขาทำก็ถูกแล้วเพราะถ้าเกิดลุงติดเชื้อไปอีกคนจะยุ่งเอา ไม่ใช่ตาลุงคนที่เฝ้าอยู่หรอก เจ้าของที่เขาน่ะเขาห้ามเขากลัวเข้ามาก่อความวุ่นวาย ลุงล้อมบอก กำลังคุยสัพเพเหระกันอยู่เสียงแตรรถและเสียงร้องเรียกของลุงพาก็ดังแว่วมาจากด้านหน้าผมจึงขอแยกตัวออกมาก่อนเพราะลุงล้อมบอกว่าจะเข้าไปดูลูกเสียหน่อย พอเห็นพวกเราเข้าไปด้านในลุงพาก็หน้าตาตื่นถามว่าเข้าไปได้ยังไง ผมก็บอกว่าลุงล้อมเป็นคนเปิดประตูให้แถมยังช่วยพวกเรายกน้ำลงจนเสร็จด้วย ผมยังบ่นให้แกอีกว่าจำนวนคนเป็นสิบยี่สิบขนาดนี้น้ำท่าข้าวปลาไม่พอแน่ ไว้ลุงพาหรือผู้นำชุมชนไม่แจ้งจำนวนว่ามีเท่าไหร่ผมจะได้ติดต่อบอกกับทางวัดว่าให้นำมาเพิ่มแบบนี้มันเสียเวลาเพราะจะต้องวนรถกลับไปเอาอีกรอบ ได้ยินเช่นนั้นลุงพาก็ทำหน้าสงสัยแปดตลบ ถามว่าลุงล้อมไหนแกไม่รู้จักแล้วคนที่ว่ามากมายน่ะใคร ผมก็บอกว่าลุงล้อมที่มาดูลูกอยู่ที่นี่อย่างไรเล่า ลูกสาวแกอยู่ที่นี่แกมาจากสงขลาตอนนี้อยู่ด้านไหน ส่วนคนมากมายน่ะก็คนป่วยที่พักอยู่ที่นี่นะสิถามแปลกๆแป๊บหนึ่งผมคิดว่าลุงพายังไม่ส่างเมาถึงพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ ลุงพาจึงกลับเข้าไปดูสักพักก็กลับออกมาด้วยสีหน้าเลิกลักบอกว่า ด้านในไม่มีใครอยู่นอกจากคนที่พักแค่สี่คนเป็นผู้หญิงสองและเด็กอีกสองไม่มีคนชื่อลุงล้อมหรือคนมากมายอย่างที่ผมบอกเลย ผมก็ยืนยันหนักแน่นว่ามี อีกทั้งยังเรียกไอ้เต้กับไอ้กบมาช่วยยืนยันอีกแรง ลุงพาก็ยิ่งทำหน้างงหนักเข้าไปอีก แกขอตัวกลับเข้าไปด้านในและหายไปเกือบสิบนาทีสักพักก็กลับออกมาพร้อมกับใบหน้าที่ซีดเผือด ทิศ ตาล้อมที่ทิศว่าใช่คนนี้หรือเปล่า ลุงพาถามพร้อมกับยื่นโทรศัพท์มือถือให้ดู ผมเห็นรูปชายคนหนึ่งยืนกอดหญิงสาวในชุดครุยสีหน้าทั้งคู่ดูมีความสุขมากๆ เห็นเพียงแวบเดียวไม่ต้องใช้การพิจารณามากก็บอกได้ว่าเป็นคนเดียวกัน ใช่ครับลุงคนนี้แหละ ผมตอบหนักแน่น ลุงพาได้ยินคำตอบก็กลืนน้ำลายเอือกและถอนใจยาวก่อนที่แกจะเริ่มเล่าบางอย่างให้ฟัง ลุงล้อมที่ว่านั้นเป็นคนอุตรดิตถ์นี่แหละ หลังจากที่เมียแกตายเมื่อสิบปีก่อนแกจึงไปรับจ้างคนรู้จักเก็บมะพร้าวที่สงขลา หาเงินส่งลูกคนเดียวจนเรียนจบปริญญาตามที่คาดหวังไว้ แต่เมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วนี่เองลูกสาวของแกเกิดตรวจเจอเชื้อ การรักษาเป็นไปด้วยดีและถูกส่งตัวมาพักฟื้นที่นี่ แกรู้ข่าวจึงรีบมาหาแต่รถที่แกนั่งมาเกิดอุบัติเหตุชนกับเสาไฟฟ้าแกตายคาที่ ลูกสาวทราบข่าวแต่ไม่สามารถไปร่วมงานศพพ่อได้จึงได้ปล่อยให้คนรู้จักที่เป็นทั้งเพื่อนและนายจ้างของพ่อจัดการงานศพให้ รอออกจากที่นี่ได้เมื่อไหร่เธอจะเอากระดูกพ่อไปลอยอังคาร อีกทั้งลุงพายังย้ำนักย้ำหนาว่าคนที่นอนรักษาตัวอยู่ที่นี่มีจำนวนสี่คนเท่านั้นเอง ผมได้ยินแบบนั้นก็ใจกระตุกโฟเท้าเย็นเจี๊ยบล่ะครับ นี่สรุปลุงล้อมที่ว่าเป็นผีคนนั้นหรือ ที่ผมคุยกับผีไปนานสองนานตอนกลางวันแสกๆแดดเปรี้ยงเลยหรือนี่ แล้วผู้คนมากมายทั้งชายหญิงเด็กแก่ที่ยืนออกกันหน้าสลอนเมื่อครู่อีกล่ะนั่นก็ผีด้วยใช่หรือไม่ และไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่เห็นเห็นกันทั้งสามคนหกตาเห็นกันจะๆเห็นกันตรงๆดะเดี๋ยวนะครับที่ว่ารถชนเสาไฟตายคาที่นี่คือ ละแล้วที่บอกว่าคนป่วยมีแค่สี่คนงั้นที่ผมเห็นก็ เออตาล้อมน่ะตายไปแล้วสิบกว่าวันแล้วมั้งและไอ้คนเป็นสิบเป็นสาวที่ทิศเห็นน่ะน่าจะเป็นอย่างอื่นซะแล้วมั้ง ลุงพาบอก ผมหันไปสบตากับเพื่อนผู้ร่วมเผชิญหน้าอีกสองคนที่เหลือก็มีสีหน้าซีดเซียวพอๆกัน นี่เป็นการยืนยันได้อย่างดีเยี่ยมล่ะครับว่าเมื่อเราสามคนรวมกันก็ดึงดูดผีไม่มีพลาด เรื่องราวของลุงล้อมนั้นแม้ผมจะรู้สึกขนลุกขนชันตัวรุมๆจนกระทั่งกลับมาถึงห้องต้องซัดยาแก้ไข้ดักทางไว้ก่อน แต่ในความรู้สึกหวาดกลัวนั้นผมจับได้ถึงกระแสความเศร้าสลดหดหู่ ห่วงของพ่อที่จะมาดูหน้าและเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเพียงคนเดียวที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะปวดร้าวเพียงใดถ้ามาไม่ถึง ส่วนคนที่เป็นลูกนั้นโลกทั้งใบอาจถึงการแตกสลายในความรู้สึกเมื่อรู้ว่าพ่อญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่เธอมี ครอบครัวของเธอที่มีกันแค่สองคนบัดนี้ได้จากลาโลกไปแล้ว มันจะโดดเดี่ยวเพียงใดผมจินตนาการไม่ออกจริงๆ อีกทั้งเพราะทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องเผชิญทำให้งานศพพ่อแท้ๆเธอยังไม่สามารถไปรวมได้คงต้องนอนน้ำตาตกส่งพ่อขึ้นสวรรค์อยู่บนเตียงผ้าใบอย่างโดดเดี่ยวมันน่าหดหู่นะครับ ส่วนเรื่องดวงวิญญาณมากมายที่ออกมายืนให้พวกผมเห็นนั้นเดาเอานะครับว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนที่เมื่อเห็นสถานที่รกร้างไร้ผู้คนจึงเข้ามาอยู่ แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็คงออกมาดูเพราะสงสัยละครับว่าไอ้แว่นหน้ามึนกับไอ้หล่อสองฟ้าหนอนนี่มันทำอะไรกันไม่มีความกลัวเกรงเลยหรือถึงได้ยืนคุยกับผีได้เป็นเรื่องเป็นราว บอกจากใจเลยครับถ้ารู้ว่าไม่ใช่คนไม่มีทางที่จะยืนคุยหรอกครับเปิดแท้แล่แน่นอนสาบานได้ มาถึงตรงนี้ผมทราบดีว่าทุกท่านกำลังอดทนอดกลั้นรอเวลาให้โรคนี้จางหายไปหรือไม่ก็ลดลงโดยเร็วที่สุดผลกระทบมีกันทุกคนนะครับ ขอแค่หันหน้าสู้กับมันเท่าที่เราจะทำได้รักษาสุขภาพตัวเองและคนรอบข้างที่คุณรักให้ดีและคอยเป็นกำลังใจให้กันอย่าให้ความทุกข์ความเครียดเข้ามาครอบงำได้ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานบ้านเราต้องกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ตัวผมอาจจะไม่ช่วยอะไรได้นอกจากแบ่งปันเรื่องราวและจินตนาการ หวังเพียงมันจะช่วยบรรเทาความเครียดความทุกข์ให้หายจากทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย หากเป็นเช่นนั้นได้ก็ถือว่าความจริงใจที่สื่อไปไม่สูญเปล่า สู้ๆนะครับเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน เชื่อทิดนิ่มเถอะครับทิดนิ่มคิดแบบนั้น เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ โรงพยาบาลสนาม ขอบพระคุณครับ